สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกช่อง PAPA DIY วันนี้มีความยินดีที่จะนำเสนอการแปลภาษาโดยใช้กล้องส่องแปลภาษา โดยใช้แอป Google แปลภาษา แบบรวดเร็วทันใจ มีภาษาให้เลือกเป็นร้อยภาษา โดย Google แปลภาษานี้เหมาะสำหรับการแปลข้อความสั้นๆ เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือป้ายบอกทาง เมนูอาหาร คู่มือการใช้งานอุปกรณ์ การใช้งานเพียงเลือกภาษาที่ต้องการแปล กับภาษาที่ต้องการให้แปล แล้วส่องกล้องไปยังบริเวณข้อความนั้น แอป Google แปลภาษาก็จะแปลให้เราได้ทันที การแปล เริ่มด้วยการเล็งกล้องไปยังข้อความที่ต้องการจะแปล โดยการเลือกภาษาก่อน สมมุติเราต้องการแปลภาษาอังกฤษไปเป็นภาษาไทย กดที่รูปกล้อง เล็งไปยังข้อความนะครับ วิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบคู่ นี่วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 กดที่กล้องโดยการสแกน เล็ง เลือกข้อความที่เราต้องการจะแปลโดยใช้นิ้วลาก เราเลือกข้อความนี้ สังเกตดูจะมีข้อความปรากฏขึ้นข้างบน Dual Mobile Phone Light เราก็เลือกกดหัวลูกศรเห็นไหมครับ เขาก็จะแปลให้เราแบบวิธีนี้จะอ่านได้ง่ายขึ้น วิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบคู่ มาลองดูอีกคำนะครับ คราวนี้เราจะแปลภาษาจีน ก็เลือกจีน เลือกกล้อง เล็งไปยังที่ข้อความ นี่ก็แปลทันทีนะครับ อีกวิธีหนึ่ง สแกน เลือกข้อความที่ต้องการแปล โดยการนิ้วรูด ให้เกิดสีแถบสีขาว เห็นไหมครับ ภาพปรากฏขึ้นมาแล้ว เราเลือกให้เขาโชว์เป็นภาพเต็มๆ ถุงกระดาษน้ำตาลเครื่องบรรจุภัณฑ์พลาสติกชื่อสินค้าครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีวิธีการแปลอีกวิธีโดยการนำเข้าจากข้างนอก เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ สมมติต้องการจะแปลภาษาญี่ปุ่น เป็นภาษาไทย เลือกกล้อง นำเข้า ต้องการจะแปลข้อความนี้ ใช้นิ้วของคุณไฮไลท์ข้อความ ผมจะแปลข้อความแค่สั้นๆตรงนี้ ลองดูครับ ข้อความขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงที่เราไฮไลท์ นี่คือภาษาญี่ปุ่นอยู่ข้างบน ตัวที่แปลเป็นภาษาไทยคือฉันถักแม่ลายเชื่อมต่อครับ การใช้งานก็จะมีอยู่ 3 แบบ ลองไปใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทั้งหลาย ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ